ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งครับ มาลุ้นเลขครับลุ้นเลข
คนละตอนเดี๋ยวมันไอ้นั่น
เมื่อกี้เป็นคลิป
มันเดี๋ยวมันหมด
จุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเนาะอันนี้ก็เป็นคลิปลุ้นเลขแล้วกัน เดี๋ยวมันจะยาวเกินนะครับ ของน้องปอนออกมาแล้ว2ตัวด้านนู้นนะของผมด้านนี้ยังไม่โผล่
โอ้ทุกท่านทุกท่านน้องปอนมาแล้ว2 2 2 2 กับ1 2 จุด
เอามาที่โทรศัพท์นะ
นะเลอะแต่ของกัปตันนี้อะไรดำๆนะทุกท่านน่าจะลุ้นน่าระทึกกว่า นะครับลุ้นแบบระทึกกว่าเลยเนาะ
ก็เอาอันใหม่ดิ
เฮ้ย
ยังไม่มาเลยอะ
เฮ้ย
ของน้องไอซ์ทำไมเป็นแบบนั้นนะ
ทำไมเป็นแบบนั้น เฮ้ย
มีให้เลือกสองแบบนะทุกท่านนะแล้วแต่นะครับ
พ่อค้าก็บินรออยู่เด้อพวกเจ้าเด้อ
เหมือนจะตรงกันนะ
เหมือนไหม
ผมว่าเหมือนจะตรงกันอ่ะ
เหมือนใช่ไหม
ตัวแรกของผมกับตัวที่สองน้องปอนเหมือนจะตรงกัน
เหมือนใช่ไหมคล้ายๆนะ
เหมือนไม่เป็นเลขนะของพี่กัปตัน
ครับคล้ายครับคา
เลขศูนย์เหรอ
นี่
เลขศูนย์
เอาเลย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 มาเลยอย่าปากอย่าปากอย่าปากอุ้ย
เห็นอะไรอย่างละกอง
อู้ชัดเลยชัดเลย
เฮ้ย
อู้ชัดเลยชัดเลย
เข้มมากเลยตัวเนี้ย
มาเลยมาเลยโอ้พี่น้อง
เห็นทูปเป็นแล้วเนาะ
เห็นข้างๆแล้วนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยสุดติงสุดติง
อ๋อให้ครูเลยเข้าหน่อย
นี่ก้าวทางนู้น
มีเด้39
39นะมีแล้ว แต่ไม่รู้อีกตัวตัวอะไร
ตัวซีซีออกมาเนาะรอลุ้นสักนิดนึง
ฝั่ งนู้นผมว่าลดอีก2 แต้ม
ตัวนี้นี่ นี่ทุกท่านนี่
พ่อค้าบอกโชคดีที่ในแผงเรามี
นี่นี่อันเดียวกันเลยนี่ อันเดียวกันเลยนี่
เลขตรงกันเลย
นี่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 สองตัวนี่อันเดียวกันเลย อุ้ย
ของน้องปอนข้างล่างลดตัวที่2ลง2แต้ม
เฮ้ย จำเลยจำเลย ลุ้นยาวๆลุ้นยาวๆนะทุกท่าน
เฮ้ย
ใช่ไหม
รู้เลยยาวแบบเนี้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วของน้องปอนจะมาอีกแล้วตัวหนึ่ง เลขอะไรนะทุกท่าน
ลุ้น FC บ้านใหม่
อันนี้ก็นะครับ ไม่ได้ชี้นำอะไรนะเพียงแต่ว่าเรา นะทำให้
เผื่อใครได้ใครโดน
นะ แล้วแต่ความเชื่อนะครับทุกท่านเนาะเราก็ นะครับเวลาเรามาอยู่ห้องใหม่บ้านใหม่เราก็ด้วยความ เชื่อเนาะเราก็ต้องทำตาม วิธีที่มันสมควรเนาะนะบูชาเคารพเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะพี่เนาะ
ใช่
นะเผื่อท่านเห็นว่าเรายากลำบากมากทุกอย่างเพื่ออาจจะให้โชคให้ลาภก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่ดวง แล้วแต่ละท่านเด้อพี่น้องเด้อบึงเอา
ตัวที่3ของน้องปอนโผล่ขึ้นมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วของน้องปอนนี่น่าจะครบแล้วแหละนะครับดูคร่าวๆแล้วรู้ว่าเป็นอะไรนะ ครับนะรู้แล้วแหละนะครับทุกท่าน ส่วนของกัปตันเนี่ยมีแค่ตัวเดียว
ตัวท้ายไม่ใช่ตัวนั้น
มาแล้ว รอนะรอก่อนสักครู่เนาะอ๋อ
397
มีเปล่าพี่ของหนูแบบเนี้ย
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่ได้เงินค่อยนะเจ้า
มีแต่739
เฮ้ย
คล้ายกัน
ได้อยู่นะ
นะ
เฮ้ย ตรงกับบ้านน้องเลย
เหรอ
ไงดูสิ
97
เฮ้ย
ตรงกับเลขที่บ้านน้องเลย97
ใช่บ้านน้อง
โอ้
โอ้ใช่ใช่ใช่
มีแต่ 7
397 แม่รู้แล้ว
อันนี้ทะเบีย นบ้านน้องนี่
ใช่
บ้านเลขที่
น้องสามพอนี่บ้านบ้านเลขที่นะ
97
มี97ไหมครับ
ก็7หมดครับ
ทุกท่านโอ้ย
อ๋อเสียดายมากเลย
หมดไปด้วย
ฮะ
7667
ลุ้นครับลุ้น
ส่วนของกัปตันก็มาแล้ว
นี่ไงปอน 7667
เลขที่สอง
จุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่
โอ้ตรงบ้าน
ตอนนี้ก็เลือกสรรกันอย่างเต็ม
มี
ตามความเชื่อ
ที่เลยนะ
973มีมันไม่ตรงครับมี 973มี
ก่อนย้ายเข้าอยู่
นี่973แล้วก็
ของเรามา
ทางนี้
739เลย
พูดถึงเรื่องหวยหวยก็มา
9
ลอตเตอรี่จ่อเลย
ใช่
ลุ้นครับ FC
สุดยอด
ก็เจ็ดเลขดังนะ
ของผมอะไรนั่น
เหรอ
อืม
จริง
เหมือนลดลงมาแต้มหนึ่งหรือเปล่า
อะไรล่ะ ล่ะ
แบ่งขายไหมเนี่ยพี่
เหมือนไหม
เหมือนเนาะ
อืม
เหมือนลดลงแต้มหนึ่งเนาะ
ขาย
เฮ้ย
อันนี้แบบ
โอ้โห
ค่ะ
ได้ครับ
แล้วก็แบ่งหมดเลยแหละใบเดียว
ซื้อขึ้นซื้อลงได้เลยนะนี่
ของน้องปอน 2ตัวล่างกับของผม2ตัวบนคล้ายๆกันนะ
ตั้งก่อน
คล้ายๆคล้ายๆดูแล้วดู
คลาดเคลื่อนนิดหน่อย
คร่าวๆเนาะ
แต่ทำไมทูบเรามันดำจังเลย
เดี๋ยวมา
นั่นแหละ
มันชัดมันเข้ม
มันขัง
มันเข้มเนาะ
โอ้ขังขัง
เข้มเรียกว่าเข้มเนี่ย
สาธุ
เก้าล็อกแล้ว
ของน้องปอนสรุปทุกท่านนะครับครบแล้วเนาะนะครับนะ
อืม
ตามนี้เลยนะจำนวนนะตามนี้เลย นะส่วนทางด้านของกัปตันดัมซิ่งนะครับยัง
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวตรงเลข7พี่ปอนมีเลขหนึ่ง
มีด้วยเหรอ
ตรงเลข7พี่ปอนมีเลขหนึ่ง
นะ
อืม
ของน้องปอนมี4ตัวเหรอ
เฮ้ยมีเลยเหรอ
ใช่มีสี่ตัว17
เฮ้ย
หน้าเลข7มี1เสริมขึ้นมานิดนึง
โอ้น่าเป็นไปได้นะทุกท่าน
เห็นไหมเห็นไหม
เอ๊
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นมาได้ไง
โอ้ควันขึ้นรัวๆเลยทีนี้
รอ
อืมหมด
ลุ้นของ
ครับ
กัปตัน
ของพี่ปอนพี่ปอนมีเลขหนึ่งมา
เฮ้ยกัปตันมันเหมือนเลขอะไรนะ
อุ้ยทำไมมันมีสี่ล่ะ
17เฮ้ยบ้านเลขที่นี่17
บ้านเลขที่เมื่อกี้ 17พี่นายไปดู
บ้านเลขที่เลยเหรอน้องเปาน้องไอ
บ้านเลขที่เลย
บ้านเลขที่ที่เราเข้ามาอยู่เนี่ย 17 ครับ
เนิ่มาเลย
FC
ใช่
แต่ของน้องปอนเป็น39 17ก็ลองดูนะ
117
แคปไปให้หน่อยก้าวซูมเข้าไปสุดๆเลย
เฮ้ย
ซูมสุดๆก่อนแล้วค่อยแคป
ตัวนี้เลขอะไรนี่
ไม่รู้ศูนย์ก็ได้สองก็ได้
นะรออีกตัวหนึ่งรอลุ้นอีกตัวหนึ่งนะทุกท่านนะ
ตัวนั้นมันแปลกจังเลยของผม
เนาะ
ของพี่กับตันก็แปลกของค่อยก็มีสี่ตัวก็แปลก่
ใช
อันนี้ก็คือ
มันของผมตัวที่2มันจะเป็น 8 ก็ได้จะเป็น 2 ก็ได้
ทำไมมันทูบแบบนั้นนะของไอ
จะเป็น9 ก็ได้
คือซูมสุดแล้วตอนนี้
นะ
แปดเปล่า
เป็นได้
ซูมสุดแล้ว
9ก็เป็นได้2ก็เป็นได้8 ก็เป็นได้แบบนั้น
รอลุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับของกัปตันนะฮะตรงนี้
ทำไมของเรา 17 หรือเปล่าล่ะ
รอลุ้นอีกตัวหนึ่งนะ
อยู่ๆก็มีเลขหนึ่งขึ้นมา
ครับผม
และแล้ว
แปลก
เออ
เวลาสมควรก็มาถึงใน
มากเลย ของพี่ปอนอะ
เลขที่จุดธูปนะมาอยู่บ้านหลังใหม่ของน้องๆนะฮะ
พี่เอกเบรกแล้วเหรอ
ออกมาแล้ว
รออีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยทำไมมันช้าจังเลยตอนนั้นอะ
จัดมาแล้วนี่ 076
นี่นะพูดถึงเรื่องเลขนะพ่อค้าขายลอตเตอรี่ก็มาเลยในสินะเหมือน
076 เหรอ
อ่ะ
เขาอยากให้เราซื้อยังไงไม่รู้นะ
เราว่าจะซื้ออายุตา
มาแล้วมาแล้ว
เรามาลุ้นกันนะว่าเลข
ทำไมเราซื้อ 76
มีไม่มีหรอก
ที่ออก คือเลขอะไร พระเจ้าช่วยคุณตอด
อุ๊ยมาแล้ว
โอ้มาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้ว
เลข2
ตัวที่สามของน้องกัปตันมา
ใช่
ธูปบอกกล่าวเจ้าที่
แล้วมาแล้ว
เฮ้ย
มาแล้ว
397
หนึ่งด้วยนะดูดีๆนะ
เฮ้ย
ก่อนย้ายเข้าอยู่บ้านหลังใหม่
มี 1ด้วยเหรอ
หนึ่ง ใช่ อยู่ๆก็โผล่มาจากไหนไม่รู้
เฮ้ย เอ้า 17เนี่ย
7ไม่มี
ตรงกับบ้านเลขที่ตรงนี้เลยนี่
เหลือแต่771
เดี๋ยว
อ้าว FC
ไปคว้านซื้อให้หมดเลย
671
เฮ้ย17ทำไมมันบังเอิญขนาดนี้
ตัวที่สามของกัปตันมาแล้ว
เฮ้ยอะ สุด
กัปตันนี่มันจะอันนี้ถือว่าต้องดูให้อันนี้เนาะเพราะว่ามัน
ตัวที่สองเนาะ
จะเข้มมากเลยอะเข้มมากเลยแล้วเตะเลยนะ
92 ใช่ไหมน่ะ
ใช่เหมือนสอง
ทีนี้นะ
ตัวข้างล่างก็เหมือนจะอยู่เหมือนจะอันนั้นอยู่นะ
เหมือนจะ2
นี่ดูในกล้องพี่นี่
922เหรอ
จะรู้เลยนี่ว่ามันคล้ายๆกันนี่
เดี๋ยวผม หันมา FC ดูใกล้ๆก่อน
คล้ายๆกันนี่คล้ายๆกันเลยนี่
เงยเงยดีๆเถอะ
โอ้โห FC ตื่นเต้น
เออ
นี่นะนี่
มากเลย
อุ้ยครบแล้ว
ตอนนี้กำลังลุ้นกันนะ FC
เฮ้ย
อะไรจะ
ทุกคนลุ้นเลข
ลุ้นว่าจะเป็นสองหรือสาม
อุ้ยเบิ้ลอะเบิ้ล
มีเบิ้ล
เป็นเลขเบิ้ล
อะไรมันจะแปลกขนาด
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
สองหรือสาม
นี้น่ะ
เบิ้ล
ผมเพิ่งเคยเห็นธูปมันเบิ้ลแบบนี้นะ
เออ
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
มันเพี้ยนใช่ไหมธูปเพี้ยนใช่ไหม
ไม่เพี้ยนเรานี่แหละเพี้ยนนี่ตอนนี้
ไม่แน่
ไม่ธูปมันเพี้ยนแล้วมันกลายเป็น17เฉยเลย
ใช่
3917
เฮ้ย
ถูกบ้านพี่เอกแปลกมาก
โอ้ย โอเค
โอ้โหมัน 17 เฉยเลย
น่าจะได้แล้วแหละนะครบแล้วนะทุกท่านนะ
บ้านเลขที่นี่ก็ 17นะ
เนาะ
น่าจะครบแล้วนะ
ผมอันนี้คือไม่รู้นะแต่ว่าผมไปดูในบิลค่าไฟ
ยังไม่ครบหรือเปล่า
เนาะอย่างเนาะยังจะสุดเนาะไม่สุดเนาะ
ของตึกนี้นะ มันมีบิลค่าไฟของตึกนี้มันเป็นบ้านเลขที่ 117
เกือบแล้วเนี่ย ผมว่าข้างล่างน่าจะสองเนาะ
อืม
อ่ะ
หมู่6
ลองพิจารณากันดีๆครับตัวเ
ครับผมนะครับ
ซึ่ง
พราะว่าตัวที่สองนี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็น 8 หรือเป็น 9หรือเป็น 2
ถ้า 19ใช่ไหมมันจะตรงกับทะเบียนรถเลยน่ะ
เพราะมันดูได้3แบบเลย
อู้มาแล้วเต็มๆแล้วทีนี้ดูรู้เลย
2 ใช่ไหม
แต่ด้านล่างเนี่ย2แน่นอนนะครับตัวของผมส่วนของน้องปอนเป็น3917นะฮะ
ของปอนมี
แคปไปยัง
สี่ตัวเลย
น้องพรซื้ออะไรอะเลขอะ
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวถ้ากลับทูบตัวนี้ขึ้นมาเลขสี่เลยนะ
79
76
เฮ้ยน้องปอนเนี่ยเหรอ
อ๋อ 76
ใช่ถ้ากลับหัวขึ้นมาเป็นสี่ได้
ไอ้เหรอ
เป็น 4 4 6
เฮ้ย น่าเป็นไปได้
นี่
3 ถ้ากลับหัวจะเป็น4
คือที่ซื้อเนี่ย
6 3ของน้องปอน
โอเคนะทุกท่าน
อายุของคุณตาน่ะ67แล้วทีนี้ตอนที่เห็น
อ๋อ
ก็
97มันก็น่าจะเป็น
นี่ FC
67ได้
โอ
มันก็เลยซื้อ
77
เคฮะ
อันนี้
ได้ใช่
ทุกท่าน
ก็ลองเสี่ยงโชคกันดูเนาะ
พอตาไม่เสียก็0 เนาะก็จะเป็น 076
ก็ เอาตามสมควร
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับทุกท่าน
นะครับ เอาตามเหมาะควรนะครับเอาตามความเหมาะสมเนาะ
คลิปนี้ขออนุญาตอัปเดตเพียงแค่นี้ครับผม ลองลุ้นกันดูครับ